ปตทเลยเพื่อความแน่ใจ ไปแล้วค่ะ เก้าอี้รองเป็นแถวเลย แล้วมันก็ไม่มีใครจะไปเอาให้เนี่ย
เออ
ไปหมดเลยเก้าองเก้าอี้
น้ำน้ำมันมาแป๊บเดียวมาถึงระเบียงสูง
รถใครติด
มันไม่ถึง
รถใครติดนะ
แป๊บเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
ไปเลยเก้าอี้หมด ยามก็ไม่อยู่เว้ย ใครเป็นยามวะ
พี่แหลมพี่แหลม
แล้วไปไหนอะ
โอ้ยแล้วผู้ใดที่
ไปหมดแล้วเก้าอี้นะ
นี่ไหมข้างในน่ะ
สงสัยไปในบ้านพักแน่ๆเลย เออ ไปแล้วนู่นน่ะ
พี่แหลมแล้วอยู่ข้างใน
โอ้ยเก้าอี้วนออกไปอ่ะไม่ออกหรอกเก้าอี้มันต้องไปข้างหลังนู่นเพราะน้ำมันเข้ามานี่
โอ้โอ้ตกใจตกใจตกใจ
โอ้ลูกกู รถใครเข้ามา มันเต็มแล้วเนี่ย รถใคร รถคนไข้เหรอ โอ้เนี่ยไม่ปีนี้ปีแรกเลยค่ะ โอ้ยตายแล้วเยี่ยวพี่เอารถไปจอดปั๊มน้ำมันเนี่ยพี่เพิ่งมา ตอนไปยังไม่มีน้ำเลย
ปั๊มน้ำมันไปได้
ใช่ปั๊มน้ำมันเนี่ยปตทเอาไปฝากไว้เลย โอ้ยตายแล้วเผลอแป๊บเดียว ไปเมื่อกี้ไปยังไม่มีน้ำเลย
สถานการณ์น้ำ แรงมาก
เขาไปปล่อยระบบปล่อย นี่อย่าพูดเป็นเป็นลาง เรือมา พบกันคนละครึ่งทาง
ครับ ก็พื้นในพื้นที่ที่รับแจ้งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เขตบ้านขาม บ้านพับ แล้วก็บ้านงิ้วนะครับ รับแจ้งว่าประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ที่อุทกภัยน้ำท่วมเนี่ย ตอนนี้มีน้ำนะครับ เพิ่มกำลังและสูงขึ้นนะครับ แล้วมีน้ำไหลเชี่ยวค่อนข้างที่จะ แรงพอสมควรนะครับ ที่ต้องใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมากนะครับ และก็บุคลากร อีกมากพอสมควรในทั้งสิ่งของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือก็ดี หรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่พร้อมด้วยความสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือครับ
ครับผมแล้วในส่วนของ อ่า ผู้ประสบภัยเนี่ยที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยมีจำนวนเยอะไหมครับผมพอจะทราบไหม
ตอนนี้จำนวนยังไม่ได้ชัดเจนในรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บอยู่ข้างในนะครับ หรือผู้ป่วยติดเตียงเองนะครับ ยังยังไม่ได้รับการประสานในส่วนนั้น ในประสานมาเพียงแค่ได้รับการอพยพพื้นที่บางส่วนที่โดนโดนน้ำท่วมมาแล้วอะครับ
ครับ คือคือยังมีอ่าประชาชนที่ยังติดอยู่ภายในหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับผม